ถามใหม่ดิย้ำดิเดี๋ยวย้ำดิ
ซินเดอเรลล่ามีคนแคระกี่คน
เอาดีๆพี่ข้าว
โรงเรียน
เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงซินเดอเรลล่ามีคนแคะกี่คน
โรงเรียน กูให้มึงกูให้มึงอีกทีหนึ่งเหรอแค่ทีเดียวพอละซินเดอเรลล่ามีคนแคระทั้งหมดกี่คน
อ่ะ
ทำอะไรเหรอสองคนนี้หัวร้อนจังเลย
ซินเดอเรลล่ามีคนแคระกี่คน
ซินเดอเรลล่ามีคนแคระทั้งหมดกี่คน มันน้อย
มาดิครับ
กูให้ทายอีกรอบหนึ่งซินเดอเรลล่ามีคนแคระทั้งหมดกี่คน
ไอ้บิว ในเมืองมีคนไอ้บิวไอ้บิวในเมืองมีคน โอ้ยอย่าบิวข้างหลัง
ลาไปเลย
กูถามว่า ซินเดอเรลล่า มีคนแคระทั้งหมดกี่คน เธอ
บิวพี่ไปจุบดิ โอ้กูอย่างชอบเลยวะไอ้กูอย่างชอบเลยวะ
กูถามว่า ซินเดอเรลล่ามึงฟังคำถามกูดีๆมึงฟัง
เบลเบลทางร้อยยี่สิบมีบอกเอ้ยมีจุดชุบ
ฟังมึงฟังคำถามกูดีๆซินเดอเรลล่าเรื่องซินเดอเรลล่าปะ
บิว
กูเห็นเห็นคนเห็นคน
ซ้ายมีคนวิ่งผ่าน
เห็นคนเห็นคนเออ
อ้อมอ้อม
ซินเดอเรลล่ามีคนแคระทั้งหมดกี่คน มึงอย่าเปิด Google เลยไอ้สัตว์ อ๋อ
ว่ามี double tap นะ
เอา
ไอ้เหี้ย มันมีภาคเสริมด้วยเหรอว่าเอามาเอาเอาแค่มาเนี่ย
เธอ เจ็ดคนพ่อมึงอะ มึงฟังคำถามกูมึงจับใจความดีๆของคำถาม
ไอ้เหี้ยมันมีภาคเสริมด้วยเหรอว่าคนแค่
ซินเดอเรลล่ามีคนแคระทั้งหมดกี่คน
ดูดิล่ามีคนด้วยเลย
กูไม่มีสมาธิเล่นเลย
เออคนพ่อโรงเรียนกูไม่ได้สอนเลยมีโรงเรียนเลยนะ โอ้ยกูจะไม่ให้ลูกไปเรียนเลยสัส มีลูกบอกลูกมีถามบอกหลานนะเยี่ยยอมมาเรียนเรียนดู ซินเดอเรลล่ามีคนแคระทั้งหมดกี่คน เยี่ยล่ามันตอบมั่นใจมาก
เฮ้ยยังกูไม่ไหวแล้ว
มันกรามเลย
เฉลยได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะตายกัน
โอ้ยเหี้ยโอ้ยปวดท้อง
ต้องกดกรามเลย
ไอ้เหี้ยจริงเลย
มึงฟังคำถามกูนะเธอ มึงฟังคำถามกู เธอ ซินเดอเรลล่า มีคนแคระทั้งหมดกี่คน กี่คน ซินเดอเรลล่ามีคนแคระทั้งหมดกี่คน มึงจะเปิด Google หาพ่อ
เต้เต้
ว่า
ไม่ต่างกันของกูก็ตอบเหมือนกันเลย
เอาบ้าง
เออพี่แจ๊บถามดิพี่แจ๊บถามแฟนไปดิ
เธอซินเดอเรลล่ามีคนแคะกี่คน นะ
อะไรนะเอามาเอาเฮ้ยพี่แจ๊บพี่แจ๊บมาตอบใกล้ๆเอาเอาแฟนมาตอบใกล้ๆไมค์ดิพี่ พี่แจ๊บพามาตอบใกล้ๆไมค์ดิพี่
ซินเดอเรลล่ามีคนแคะกี่คน นึกอยู่นึกอยู่ คนแคะ
กี่คนพี่
มันบอกว่าคนแคะทั้งเจ็ด
ไอ้เหี้ยอะไรกันวะ
เออ
คิดคิดทบทวนยังอ่ะ
ซินเดอเรลล่ามีคนแคระทั้งหมดกี่คน
ไม่น้องมันถามมา <coughs> คอจะคอจะแหกอยู่แล้ว
โอ้ยหมดแรงจะเล่นเลยสัตว์ไอ้โรตี้อ่ะ
เหี้ยพอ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  เหี้ย ไอ้ส สรุปเลยพวกพวกเราเป็นติ่งหรือว่าอะไรวะ
ไม่ได้เป็นติวเป็นคำถามหลอกควาย
ไอ้เหี้ยทำไมผู้หญิงเขาไม่รู้อะ
แต่แม่งตอบอย่างมั่นใจนะเจ็ดคนเจ็ดคนไอ้สัส
โอ้โห มึงไม่ตั้งจิตใจมั่งหรือไงวะซินเดอเรลล่า
มีการด่ามีการด่าผมเลยนะไอ้เหี้ยโรงเรียนมึงไม่สอนโรงเรียนมึงอยู่ในป่า ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
พ่อผมตายอะ
โอ้ยเหี้ย
กดกดกดไอ้เหี้ยพรุ่งนี้กูตายก็มอซินโดเรลล่า
อูคอแห้งอ่ะ
เย็ดแม่